สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เอ็นดูหนักมาก แม่แอฟ ทักษอร เล่านาทีเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรป่วนครั้งแรก คุยไปคุยมาสุดท้ายกลับโดนบูลลี่ซะงั้น เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่พบเจอกันบ่อยๆในช่วงที่ผ่านมาสำหรับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ระบาดอย่างมากในประเทศไทย ล่าสุดได้ลามมาถึงนางเอกสายหวานคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ก็ได้เจอมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรป่วนครั้งแรก จนเจ้าตัวนำเรื่องนี้มาเล่าในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ซึ่งเจ้าตัวเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการนี้ ล่าสุดแอฟ ทักษอรได้เล่าวินาทีปะทะกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่า มีสายเข้ามาว่าคุณไปเปิดบัญชีที่นี่ใช่ไหม บัญชีนี้มีการทำผิดกฎหมาย blah blah แอฟก็ปล่อยให้เขาพูดไป แล้วถามไปว่าแล้วจะให้ทำยังไงดีคะ ตายแล้วตกใจมากเลย ช่วยหน่อยได้ไหมคะ เราก็ใจเย็นเป็นเด็กดีฟังเขาพูดไป เขาบอกว่าช่วยได้ แต่คุณต้องมาที่สภ.อำเภอปาย ภายใน6 โมงเย็นนี้ แอฟเลยบอกว่าขอโทษนะคะ ตอนนี้บ่าย 3ไม่น่าจะไปทันนะคะ พอดีอยู่กรุงเทพทำยังไงดีคะ สุดท้ายยังไปไม่ถึงจุดนั้นว่าเขาต้องการให้เราทำอะไร เพราะโดนทางนั้นต่อว่ามาว่า น้องบีบเสียงหรือเปล่า ถ้าน้องแกล้งดัดเสียงน้องจะโดนอีกคดีหนึ่งนะ แอฟก็บอกว่าทำไมมายัดเยียดข้อหาให้หนูคะ หนูไม่ได้ดัดเสียงจริงๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ